โอเคครับทุกคน ถึงแล้วนะครับ แต่ว่า หาพ่อแม่ก่อน Hello Where is my dad? นี่เจอละ ไปปุ๊บพ่อจะพูดอะไรสักอย่างหรือไม่ก็หมาเห่า หนึ่งสองสามไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่ชวนจะเห่าทำไม ชวนจะเห่าทำไม ไลฟ์อยู่นะห้ามพูดเลยนะเปลี่ยนเพลงให้หน่อยสิเดี๋ยวโดนลิขะ ปิดประตูเลย ปิดประตูเลยอืม สวัสดีครับ โอ้ยรถรกมากไม่เป็นไรหรอก สวัสดีทุกคน โอ้ยมืด ชึบ ชึบ โอเคเยี่ยม โอ้ยมี request to join join แต่มันไม่ขึ้นอะ Where is P S P S ไปไหน อุ้ย แม่ชวน แม่ขอชวนหน่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยชวนทักทายหน่อยเร็ว ชวนชวนนู่นนู่นชวนนู่นมองมองนู่นหน่อยชวนชวน มองนี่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  ชวน นี่นี่มองรถนี่หนึ่งหนึ่งมองนี่มองตามหน่อยชวน มองตามหน่อย นี่ไง How was your day? Good ครับผม เพราะวันนี้เรามี ทำอะไรหลายอย่างมากครับถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ แทบจะเยอะมากๆวันนี้เป็นวันที่ทำงานเยอะเหมือนกันวันหนึ่ง เดี๋ยวนะมันมัน invite ให้ให้คนยังไงนะเดี๋ยวนะ ผมทำไม่เป็นอ๋อนี่ไงนี่นี่เจอละ invite to join นี่จะวอน E S T R V P นี่ไง แม่มองอะไร อุ้ยมาแล้ว อุ้ย โอ้
อืม
คุณอยู่ไหนเนี่ย
ไหน
ถึงบ้านยังคุณถึงบ้านยัง
ยังไม่ถึงครับ เดี๋ยวนะ มันสามารถแบ่งจอยังไงให้มันไม่เป็นแบบว่าครึ่งเดียวอะ
ครึ่งเดียวเออ ทุกคนครับคอมเมนต์มา <laughs> โชว์
เป็นยังไงกันบ้างครับผม Tempo Series อี พี แปดเพิ่งจบไปนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังจะ กลับบ้านไปดูกันนะครับ เพิ่งเสร็จงาน
เอ้ยนี่เราต้องนั้นเลยดีกว่า คือผมรู้สึกว่าใน X เนี่ยช่วงที่แบบก่อน อี พี แปดจะ on เนี่ยมีคนพูดว่า มันจะมี moment อะไรหรือเปล่าจะมีแบบว่า love scene สักสักนิดสักหน่อยหรือเปล่าให้ให้ชมบ้างนะครับแต่ว่า แล้วไงครับผม คือซีนนี้เรามีเราแค่จับมือนะครับเราแบบออเดิร์ฟก่อนเราออเดิร์ฟเราเสิร์ฟแบบชีเสิร์ฟนิดหน่อยๆก่อน
อ่าคน ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์ในเรื่องมัน lead ไป ใน เอ่อทิศทางไหน
อ่าเพราะคือทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่าคนที่ติดตามมันก็คือตอนแรกเนี่ยแบบมันจะมาแบบในเรื่องของแบบว่า conflict วงเลยแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มแบบว่าเริ่มชัดในความสัมพันธ์มากขึ้นละอ่า
อืม
ซึ่ง
ก็ อี พี เก้าแล้วอ่ะ จะมาให้จับมงจับมือมันก็
เฮ้ย อี พี แปดอยู่ อี พี แปดอยู่แต่ว่าอี
ไม่
พี เก้า
ก็กำลังจะ อี พี เก้าแล้วไง
อ๋อ
จะให้แบบจับมงจับมือมันก็แบบเออ
ไม่
conservative ไปปะ
แต่ว่าแต่แต่ว่าแต่ว่า trailer ใน อี พี เก้าเนี่ย ผมบอกเลยว่า <laughs> เป็นที่พูดถึง อย่างมาก <laughs> เป็นที่พูดถึงอย่างมากเพราะว่า
จริงเหรอ อ๋อคุณเข้าไปดู
เริ่มเริ่มมี
feedback แล้วเหรอ
คือ ใช่ผมเห็นแล้วว่าแบบว่าตอนแรกอ่ะคนจะแบบว่า พอจบปุ๊บผมเลื่อนเลยตรง hashtag Tempo C อี พี แปดขึ้นมาปุ๊บเป็น trailer อี พี แปดเลยซึ่ง
อ่าฮะ
เออ เรารู้นะครับว่าทุกคนต้องการอะไรนะครับผม <laughs> เราเราเราสองคนรู้เห็นกันเป็นใจกันนะครับแล้วก็ ไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมสิ่งที่คนได้เห็นก็อยากจะได้เห็นแน่นอนครับอะไรสิ่งที่อยากจะเห็นก็ได้เห็นแน่นอนครับผม
อือหือ
โนวันอยากเห็นไหม ชวันไม่สนใจเลยเลย
สวัสดีครับชวอนสวัสดีครับจำได้ไหม
ชวัน จำพีได้ไหม
จำได้ไหมครับ
ชวันจำพี ได้ไหมดูดูดูกล้องจำได้เปล่า
สวัสดีครับ ชวอนง่วงแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเล่นกับพีบีโอเคไหม
ชวอนจะไหวไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวชวนวิ่งเดี๋ยวพีบีวิ่งตามได้ไหม
ชวอนจำได้ไหม จำพี่ได้ไหม
ตอนนี้ชวนชมวิวอย่างเดียวเลยอะ
ชวอนไม่สนใจเลย
ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้วอืม เอาอยากอยาก หาแม่แม่เอาเอาชวน
แม่สวัสดีครับ แม่อยู่ไหม
เออ
สวัสดีครับ
แม่อยู่ อยู่
ไม่มีใครถามอะไรมาเลยปะตอนนี้
ตอนนี้คือว่า start following you อย่างเดียว
เออทำไมอ่ะทำไมมันถึงขึ้นในนี้อ่ะงง
ใช่ป่ะปกปกติจะไม่ขึ้นป่ะ
มือใหม่หัดไลฟ์ก็อย่างนี้แหละ
ใช่ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมาเปิดไลฟ์เองเพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็ไปจอยกับคุณไง
แต่ครั้งที่แล้วผมว่าเราผิดพลาดไปหน่อยวะ
เพราะเพราะอะไร
เพราะว่าก็มันไม่ขึ้นของคุณไง
เออผมงงเหมือนกันว่าทำไมแบบคือ คือสังเกตยังไงก็คือตอนที่ พี เอส Live แล้วผมไปจอยแล้วก็จะมันมันมันจะขึ้นแบบคนดูเท่าเดิมเลยอย่างเงี้ยก็แบบเออแปลกๆแล้วเพราะว่าจากแบบเพื่อนผมแบบไอเขาเรียกอะไร motion fan อ่ะมันมันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นซึ่งแบบว่ามันก็มี
ใช่
ต่างใช่มันก็เลยแบบเท่าเดิมก็เอองงนิดนึงเพราะว่าไปถามคนอื่นว่าขึ้นไหมแบบที่ผมไลฟ์กับ พี เอส ไม่ขึ้นเพราะมันขึ้นแค่ พี เอส คนเดียวก็แปลกเหมือนกันแต่ว่าก็อันนี้ก็น่าจะเห็นนั่นแหละน่าจะขึ้นแล้วเนาะ
อืม แล้ว เออ ครั้งที่แล้วเราไลฟ์กันเมื่อไหร่นะครั้งล่าสุดเลยอะ
ไลฟ์กันเมื่อไหร่ โอ้
นานแล้วปะ
มันคือที่ ผมใส่เสื้อ แดงอ่ะ ใช่ปะ ใช่ปะ
อ๋อปีที่แล้วเลยใช่ไหมช่วงแบบ
ปีที่แล้ว เลยแบบสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อี พีอี พีสองประมาณนี้ อี พีสอง
เอ้ย เออใช่ใช่อุ้ยคุณบอยตวด
อืมอืมพี่สวัสดีครับ
นะมีใครมาดูบ้างอะ
ดูยังไงอะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงมีพี่บอย
พี่ พี่แป้งก็มาดูครับพี่แป้งสวัสดีครับเอ่อพี่สุดที่รักทั้งหลายนะครับรวมถึงทุกคนด้วยนะครับ บอกเลยว่า นี่คือคนที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของ Tempo นะครับผม
อืม
ไหนไหนว่า อยากรู้ว่า คนทุกคนถามมาเลยว่าสิ่งที่ทุกคนสงสัยใน อี พี แปดนี่มีอะไรบ้างนะครับหรือว่ามันเคลียร์ทุกอย่างแล้วหรือว่าอยากจะถามอะไรต่อแบบ อี พี เก้าอ่ะอ่ะอ่ะถ้า spoil ได้ก็จะ spoil นิดนึงแล้วกันจะจะพยายามแบบ ซุบซิบนิดนึงเพราะว่าเพิ่งแยกกับพี่มุ้ยมาเมื่อกี้
เออ
ใช่ว่า
คือเราเราเราดูมาแล้วแหละ เนาะ อี พี เก้า
ใช่เรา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 ไม่ต้องแอปว่าเราไม่เคยดูเราเราดูไปแล้ว
เราดูแล้วแหละ อืม ก็พูดตรงนี้เลยว่า เราดูแล้ว แต่ว่าก็ยังดูไม่ครบเนาะ
ใช่ยังดูไม่ครบคือเราดูแค่เราที่เราต้องแก้เสียงบางบางอันบางบางบางซีนอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็คือถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยแบบทั้ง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 หมดเนี่ยคือเราก็ไม่ค่อยกล้าดูเราเห็นแบบเอ้ยไม่ค่อยกล้าดู
อืม อืม
ใช่ครับก็นั่นแหละมันเป็นคือผมแบบวู้มันมันสุดยอดไปเลยอะ <laughs> ใช่ก็เลยแบบ <laughs> เข้าใจว่าแบบไม่รู้จะแบบพูดออกมายังไงแต่ว่ามันสุดยอดไปเลยอะมันแบบมันว้าวแบบว้าวอะ
ก็ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับทุกคน
ไม่เพราะว่าผมบอกพ่อพ่อกับแม่แล้วว่า อี พี เก้าเนี่ย
ไม่ต้องดูนะครับแม่
ไม่ไม่ให้ให้ให้ดูแต่ว่าวิวิลเลียมจะไม่อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
<laughs> วิลเลียมจะไปดูตรงอื่นเพราะว่าคือเราต้องแยกกันไม่งั้นผมทำตัวไม่ถูก
โอเค เออ มาดูด้วยกันไหมล่ะ แล้วให้แม่ดูคนเดียว
ฮะ เฮ้ยมันเป็นซีนที่
อ๋อแต่ ไม่แต่ว่าเอาจริงๆคือเราไม่จำเป็นต้องมาดูด้วยกันก็ได้เพราะว่าเราดูด้วยกันไปแล้ว
ใช่คือเรามีอะไรนิดเล็กๆน้อยๆจาก อี พี เก้าอยู่นิดนึงที่เราทำด้วยกันใช่แบบหมายถึงแบบว่าแบบ
อะไรวะ อ๋อ
เอ่อไม่ใช่ในในในซีรีส์นะในซีรีส์ก็มันมีอยู่แล้วเรื่องปกติแต่ว่าข้างนอกอะไรเงี้ยผมผมพูดแล้วมันแบบแปลกๆป่ะดูคิด
อือหือ อือหือ ไม่ผมว่าคุณแบบดูโลกอะดูแบบมีพิรุธอะ
ไม่ผมเป็นปกติที่ผมโลกอ่ะ
แต่เอาจริงว่าหนึ่งอาทิตย์มันนานเหมือนกันนะกว่าจะถึงศุกร์หน้า
ใช่มากๆแต่จริงแล้วผมรู้สึกว่าวีคที่แล้วอ่ะเออรู้สึกว่ากว่าจะผ่านไปนานกว่าซีนเอ้ยนานกว่าวีคนี้
อือหือ
แบบ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่า
อืม
คือถ้าพูดตามตรงแล้วแป๊บๆก็ อี พี แปดแล้วอะเนี่ยแล้วเออ อี พี เก้าแล้วจะ อี พี เก้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเร็วเร็วมาก
ใช่ จริงๆ เออมันเหลืออีกแค่แบบเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอีกตั้งอีกห้า อี พี ก็ไม่น้อยนะ เออ แต่ก็เดินทางมาเร็วอยู่
ก็ไม่น้อย
แต่เอาจริงว่าพี่รู้สึกว่าเวลาในแต่ละอาทิตย์อะมันผ่านไปช้ามาก
คือด้วยความที่
กว่าแบบ tempo จะมาแต่ละ
อ่ะ
อี พี อ่ะ
คือปกติอะผมเห็นคือเวลาผมติดตามซีรีส์ใช่ไหมผมรู้สึกว่าเออซีรีส์มันคือซีรีส์ที่รอแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยอ่ะแบบมาสองวันอย่างเงี้ยมาสองวันใช่ไหมแต่นี่มันคือมาวันเดียวก็เลยแบบ
อืม
คือคือ
อืม
คือผมเข้าใจคนรอนะครับว่ามันแบบใจจะขาดแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่ไหวแล้วทำไมแบบถึงเมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์สักทีแบบวันศุกร์มันคือ ThamePo อะไรเงี้ยแบบก็เข้าใจนะครับแต่ว่าก็เราก็รอไปด้วยกันเพราะผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่ามันคือเวอร์ชันที่ final แล้วจริง
ก็ช่องใช่สิ เขาต้องเอาเวอร์ชัน final มา on อยู่แล้ว
ก็ใช่ไงแบบเพราะเรายังไม่ดูเหมือนกันเพราะเราดูพร้อมทุกคนเหมือนกันไง
อ๋อ อ๋อ เราดูเวอร์ชันที่ยังไม่ได้แบบ master ใช่ปะ
ใช่เรามีแบบต้องสีนู่นสีนั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบต้องคือจริงอะ final คือ perfect ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนดูพร้อมกันแบบตัวพวกเราเหมือนกันในนี่เอ้ยอะไรเนี่ย
อือฮึ อะไรครับ
อ๋อเปล่าผมดูเฉยๆว่ามีคนที่ผมรู้จักมาดูไหม
อ๋อ มีแต่คนบอกว่าแบบเอออยากดู Final อี พี พร้อมพวกแกนะ
เออไอ้ไอ้นี่ผมพูดได้ปะที่
ไม่ได้
ไม่ฟังไม่ฟังก่อนฟังก่อนมันจะมีอันหนึ่งที่แบบว่าผมคือคือผมมีหลักฐานแต่ผมจะยังไม่ปล่อยออกไปแต่ว่าผมจะพูดแยบๆไปก่อนให้คนสงสัยเล่นแต่คุณรู้แล้วก็คือที่ผมส่งไปในกลุ่มอะไม่ใช่กลุ่มอะแบบส่งไปให้คุณนะที่แบบว่าเพื่อนผมมาเข้าใจผิดอะ
อะไร เออ เข้าใจ
แล้วก็ก็ลอยลอยกระทงด้วยตอนนั้นเป็นลอยกระทงแล้วก็คนอ่าบุคคลที่สามคนอื่นอะไรเงี้ยแบบอุ๊ยแบบคิดเข้าใจผิดเหมือนกันใช่
อืม
ซึ่งแบบว่าเป็นสิ่งที่ผมว่าว้าวมันเหมือนกันขนาดนั้นเลยหรือไงเราก็ทำปกตินะเนี่ย
อืม
ซึ่งผมมีหลักฐานแต่ว่าผมจะเปิดไปในวัยอันควรไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ก็เลยกอะไรเปิดไปณวันที่ต้องการณวันที่ณเวลาที่เหมาะ
เอาเหอะ เออเอาเป็นว่า ไว้ว่าไว้ถึงวันนั้น
อืม
อืม
ผมรออยู่แล้ววันนั้น
อืมฮึอืมฮึ
เขาบอกว่า you are not together already ก็แยกแล้วครับ
Yes, because we went home. We finished our works today,
ไม่ก็มี
the whole day.
บอกเลยว่า
So we came home.
บอกเลยว่าจริงๆอ่ะ we have a a lot of things tomorrow นะครับก็ก็ spoil เอ่อเกี่ยวกับน่าจะเป็นสิ่งที่ผมกับ พี เอส ชอบเหมือนกันเป็นเขาเรียกเป็นแบบเอ่ออะไรกิมมิกเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่แบบว่าก็รอเหมือนกัน
เออ เอาง่ายๆคือ อะไรที่อยากเห็น
ก็จะ
ก็จะได้เห็นนะครับ
ได้เห็น เอ่อ
เออแต่ว่าไม่บอกว่าเป็นอะไร
อี พี นี้มีรางวัลจะอะไรอะไรมีเอาใหม่ อี พี นี้มีรางวัลอะไรจะให้ไหม รางวัลเราจะให้ไหม ผมให้ ผมให้จุนแล้วกัน ถ้าพูดตามตรงอะแบบ เพราะว่าผมอยู่กับพี่บุ้ยใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเออจุนแบบ คือ คือเราอยู่กับจุนอะแล้วเออเราอยู่กับพี่นัท <laughs> รู้สึกว่า เออ เราคือด้วยความที่เขาอะ character เขาจะแบบแตกต่างกันเลยเรารู้สึกว่าพอเขามาเป็นจุนเขารู้สึกว่าเขาทำถึงมาก
อืม
เพราะว่าตอนที่แบบยุเออซีนที่แบบว่าคุณเล่นในบ้านวงที่จุนมามาช่วยอะที่กินซีกินผักอะไรเงี้ยกินอกไก่เงี้ย
อืม อืม
คือผมรู้สึกว่า ผมชอบ ในการ act ของในการ acting ของของของจุนมาก เพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันดูแบบ flow มันดู smooth แบบหลายๆอย่างที่แบบว่า
อืม
คือเรา expect ว่าตอนแรกอ่ะ ก็ดีแล้วนะ คือจริงมันดีแล้วประมาณนึงแหละ แต่ว่า คือสิ่งที่เราเห็นมันดีกว่าเดิมแบบในในจออย่างเงี้ยใช่ก็แบบอยากชื่นชมพี่นัทมากเพราะว่าเล่นเล่นเก่งจริงๆ เล่นเก่งมากๆใครบีบแต่อะ
อืม อืม
บีบแต่ทำไม พ่อบีบแต่เหรอ อ๋อ พ่อบีบแต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นบีบแต่ แต่คุณเอสมีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มีก็ มีอะไรพูดอีกไหมล่ะก็ฟังอยู่
อืมฟังอยู่
ไม่ เมื่อกี้ใจไปอยู่ที่บอกว่าพ่อบีบแตรก็เลยบอกอ๋อ
เออผม
ชอบถามเนาะ
จะเล่าผมจะเล่าผมจะผมจะเล่าผมจะเล่าผมจะเล่าเวลาเวลาพีเอสเนี่ย
เวลา บีบแตร
คือคุณอาจจะเห็นว่าเขาแบบว่า <laughs> ไม่ค่อยแบบดูแบบ อาจจะดูอ่ะ ผมจะเล่าแล้วกันว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ sensitive ในการขับรถมาก <laughs> แบบใครขับรถผิดใจเขานิดหน่อยนะหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทำไม
เขาจะแบบเขาจะเป็นอีกร่างหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นเทม อี พี หนึ่งอ่ะ
กัดน้ำตาเหรอ
แบบ ผมแบบผมอยู่ในรถนะอยู่อยู่ข้างเขาอะผมแบบ ทุกครั้งที่ขับรถอะต้องมันลุ้นตลอดเลยว่าโหถ้ามีคนแบบขับไม่ถูกใจเขาคนหนึ่งนะเขาจัดการเลย
ไม่คุณจะพูดว่าไม่ถูกใจก็ไม่ถูกปะ
เขาเรียกไม่ถูกอะไร
ไม่ถูกกฎไงมาเปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟเลี้ยวบ้างเขาต่อแถวอยู่มาแทรกบ้าง
อ๋อไม่ ไม่ถูกกฎหมาย อ่าก็ใช่ใช่
คุณจะให้ผมทำ ไง
เขาก็จะเขาจะแสดง
ขับช้าแช่ขวาบ้างโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแค่แค่พูดถึงแค่พูดถึงเนี่ยเนี่ยผมทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะ
ไม่เดี๋ยว ไม่ไม่คุณคุณคุณไม่ต้องหาพวกเดี๋ยวผมจะรอวันที่คุณซื้อรถแล้วก็ขับรถมารับเดี๋ยวดูดีว่าจะขับรถเป็นยังไง
แล้วคุณคิดว่าผมจะกล้าขับรถปะแบบถ้าคุณขับถ้าคุณติอย่างเงี้ย
แหม ไม่ผมจะไม่พูดอะไรเลยผมจะดูคุณขับรถ
โอ้โหแต่แล้วแล้วแล้วคุณจะด่าผมปะถ้าผมแบบถ้าผมขับแบบ
ดูจากทรงก็คือ ไม่ต้องพูดอะไรนะ
แย่ถ้าผมขับแย่คุณจะคุณจะด่าผมปะ
ด่าอยู่แล้ว ทำไมอ่ะ ก็ขับรถก็ต้องขับให้มันดีๆป่ะ
อ๋อก็ได้ก็จะได้แบบ
มัน ก็มีมันก็ต้องมีมารยาทในการใช้รถใช้ถนนฮัลโหล
เรา อ่าเพราะเราเป็นผู้ร่วมถนนเหมือนกันอย่างเงี้ย
ถูก
โอเค ก็ ก็ดีครับจะได้ขับรถเก่งๆไว
ก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวสอนขับรถก็ได้
ๆได้ดิ
อืม
เดี๋ยวแต่ว่าอยากดิฟด้วย
อยาก drift
อิฟ
เอ่อ ขับปกติให้ได้ก่อนไหมหรือไง
ขับเคยขับแล้วไปเฉียวเฉียวข้างๆอยู่อะ
เคยขับได้ไงอายุไม่ถึง
เออ ฝึก
ไม่ต้องบอกว่าถึงแล้วดิ
อ๋อถึงแล้ว คือ ผมเอาจริงๆวันเนี้ยคือวันนี้มันจะมีพูดพวกแบบสคริปต์ต่างๆใช่ไหมซึ่งแบบว่าผมพูดไม่ได้เลยผมเมมเต็มวันเนี้ยผมแบบ อะไรที่แบบ
คุณผมว่าคุณต้องไปรีไปไหนวะคุณต้องไปรี restart เครื่องหน่อย
ทุกคนครับผม กับ พี เอส นะครับผมจะจับมือกันไปเรียนพูดนะครับ <laughs> ทุกคนรอดู process ได้เลยว่ามันจะดีขนาดไหนแล้วก็ผมรู้สึกว่า <laughs> มันจะเป็นต้องเรียนแล้ว <laughs> จะเป็นจริง
เดินไปเฉยๆไม่ได้เหรอทำไมต้องจับมือไปด้วย
ๆเอาก็ไปเรียนด้วยกันไง
อ๋อ
เราก็ไปเรียนคลาสเดียวกัน
แต่คุณ อ่ะต้องอาจจะไปเรียนก่อนสักสองสามรอบเดี๋ยวผมตามไปแล้วกัน
โอ้เพราะว่าผมมีปัญหามากสุดใช่ไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ แรปไหม
เอาแรปดีกว่า ก็ อี พี แปด
โย
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
อ่ะ อี พี แปดเรียบร้อยแล้วก็ เออเป็นเรียกว่าเป็น อี พี ที่ที่คลายปมต่างๆดีกว่าแบบความตึงเครียดต่างๆในในแบบว่าที่สตาร์ทมาตั้งแต่ อี พี ในช่วงกลางๆนะครับประมาณ อี พีหกป่ะที่ที่จุนที่จุน
อือหือ
จุนเริ่มเริ่มเจ็ดหรือหกหกเจ็ดสักอย่างใช่ป่ะ
อะไรนะอันนี้คือพูดอะไรนะ
ที่ ที่ที่ที่จุนเริ่มมามีเอ่อแบบ แบบเริ่มมา เข้าหาโป้มากขึ้นแบบในในเชิงแบบเออนั้นนะ
ไม่ก็เอาง่ายๆคือความสัมพันธ์ระหว่างเทมโป้จุนก็ชัดเจนขึ้นใน อี พีนี้
อ่าใช่
แล้วก็จุนจริงๆแล้วก็คือ
ขอบขอบคุณมากครับ
จุนเนี่ย ต้องยอมใจเขานะหมายถึงว่าบางคนมันแพ้แต่ยังไม่ได้เริ่มอ่ะแต่จุนเนี่ยคือรู้ตัวว่าเป็นคนแพ้แต่ก็ยัง เล่นเกมจนจบอ่ะแล้วไม่หนำซ้ำคือต่อให้เป็นคนที่แพ้เกมก็ยังเป็นผู้เล่นที่แฟร์เกมสุดๆยังแบบ
อืม
เป็นแม่สื่อในการที่ช่วยทำให้โป้กับเทมมา เอ่อได้แบบเปิดใจตรงๆด้วยเพราะว่าไม่งั้นก็คงเขินบิดอยู่งั้น
อ่า
มัวแต่จับ
ใช่ใช่
มืออยู่งั้นอืม
ไม่เพราะว่า เราไม่ อี พี อี พี อี พี แปดเรามีจับมือกันในเสื้อแจ็คเก็ตอันนี้แจกทริคนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็เอ่อมีเรียกว่ามีมีแฟนเป็นดาราแล้วกันครับแล้วก็ <laughs> ต้องแอบ
แล้วถ้าเป็นดาราด้วยกันเลยอ่ะสองคนอ่ะทำไง
ก็ เป็นดาราด้วยกันก็กลัวอะไรอ่ะก็เปิดตัว
อ๋อ โอเค
ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นเพราะว่า
อืม อืมโอเค
ก็จริงๆ อี พี เก้าเนี่ยทุกคนได้เห็น อะไรไป จริงๆเขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขาอ่ะเปิดไปเยอะเหมือนกันเพราะว่า อี พี นั้นเป็น อี พี ที่ผมอะชอบมากๆเหมือนกันเพราะรู้สึกว่า
อืม
เราอะตอนแรกเราเราถ่ายเองเราไม่เห็นภาพว่าเออมันจะออกแบบ ยังไง แต่ว่าพอเราเห็นแบบ ที่แบบว่าคัดมาแล้วแล้วก็แบบ ดูมาแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบมากอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าเป็นมุมในการแสดงดีกว่าที่แบบว่าเรากล้าทลาย armor ตัวเองอะไรเงี้ยใช่
อือหือ
แต่ คุณเป็นไงครับคุณชอบไหม อี พี เก้าเนี่ย
อี พี แปดค่ะ
เอา อี พี อี พี แปดอืม
ชอบหมายถึงว่า คือจริงชอบทุกทุก อี พี แหละรู้สึกว่า
อืม
อี พี ทุก อี พี มันก็เป็นตัวต่อที่ทำให้แบบมันเรื่องมันแบบน่าสนใจขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆถ้าชอบสุดอะคือซีนสุดท้ายนะหมายถึงว่าช่วงสุดท้ายเบรกสุดท้ายอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
จำได้ว่าซีนนั้นที่ร้านสูตรคือแบบ ตีสองตีสามแล้วอะแล้วแบบบทยาวมากแบบว่าสามสี่หน้าจำได้ปะ
จำได้
อืม อืม
ไม่แต่ว่า
นั่นแหละก็เอาเอางี้คือเรารู้สึกว่าอาจจะยังทุกคนที่มาดูไลฟ์ตอนเนี้ยอาจจะยังไม่ใช่ทุกคนที่ดูแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ spoil เยอะแล้วกัน
เออเออใช่
อยากให้
ใช่เพราะว่าบางคนบอกว่าเอ้ย
ทุกคนไปดู
กำลังจะดู ThamePo เลยนะอะไรเงี้ยบางคนอ่ะ
ใช่ก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับใน Netflix นะครับ ตอนนี้ก็มี rerun เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ตอนนี้ก็ บอกเลยว่าคือใครที่ รู้สึกว่าเออหลงเข้ามาดูแบบว่าอันนี้สองหนุ่มคนนี้เขาพูดอะไรเกี่ยวกับซีรีส์นะอะไรเงี้ยซีรีส์ที่เกี่ยวกับอะไรนะครับก็ ดูได้ทาง Netflix เหมือนกันครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เออผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ผมได้เล่นคู่เบสครั้งแรกแล้วก็อะไรหลายอย่างที่แบบว่า
อือฮึ
ผมไม่เคยทำก็เป็นครั้งแรกแล้วแล้วพวกเราตั้งใจมากๆที่จะให้ผลงานนี้ออกมาดีที่สุดนะครับก็แล้วก็ฝากเพลงด้วยแล้วกันเพลงที่ปล่อยไปเยอะ มากๆเลยตอนนี้ก็เรียกว่าหลายเพลงมาอาจจะอาจจะนับไม่หมดนะครับก็มีหลาย
อือฮึ
ศิลปินด้วยก็ฝากด้วยนะครับว่ามีเพลงอะไรบ้างก็สามารถติดตามได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี และคอร์ดแล้วก็สตรีมมิ่งก็ ออก ติดตามนะครับ
ครับผม